สนับสนุนโดยเพจแซกอดิศักดิ์เพจออกแบบดีไซน์ทุกอย่างที่คุณต้องการภายในภายนอกสามารถใช้บริการได้ณที่นี้เลยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SACK TV กับรายการเกม ROV นะครับ ตอนนี้ผมกำลังสู้กับ Doyser ครับ Doyser คนที่บอกว่าเก่งกูรูด้าน ROV ครับกำลังสู้กันอยู่ อยู่ offlane นะครับจังหวะนี้เพื่อนผมมาช่วยครับโคลาซอนต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป shutdown ครับ แล้วก็แลกชีวิตมาหนึ่งหนึ่งนะครับ ที่จริงเรียกว่าลุมก็ได้แต่ว่า เพื่อเป็นการกดดันโปรเพเยอร์นะครับเราต้อง ทำไงก็ได้ให้เขาตายครับ คือตอนนี้ประมาณเวลาประมาณห้านาทีกว่าๆนะครับเพราะว่า ต้นเกมไม่ได้อัดครับลืมอัด ตอนนี้เพื่อนเขามาช่วยครับแล้วก็โดน wanioz สับเข้าไปครับผม โดนคิวครับตอนนี้อยู่ประมาณสี่คิวแล้วโดนโดนฆ่าไปสี่คิว แต่วันนี้มาโดดสวยครับปาดไปหนึ่งครั้ง จับจับปาดอีกหนึ่งครั้งยังไม่ตายครับ ตอนนี้ โอ้โหเลนล่างโดนกดหนักมาก บอกได้เลยว่าเกมนี้ถ้าใคร ที่กดเข้ามาแล้วเจอเหตุการณ์แบบผมก็คงจะโชคร้ายนะเพราะว่าเจอโปรเพเยอร์สามคนครับเข้ามา มี หา Remix Doyser แล้วก็ wanioz ครับสามคน Remix เนี่ยจะเล่นเป็นไวโอเลตครับ เป็น carry ตอนนี้ผมกำลังจะมาป่วนป่า wanioz ครับ พยายามที่จะบู buff blue นะครับ ตอนนี้วาน้อยเลือด low พอดีครับผม ก็แอบมาจังหวะนี้ผมน่าจะได้ kill ครับ ปล่อย skill สองใส่แล้วก็โดดเข้าใส่แล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ เอส คิว ครับตามจังหวะตาม combo เปรี้ยงเข้าไป shutdown ครับ วาน้อยนี่เป็นตัวที่ kill ง่ายมากนะครับ ถ้าใครเจอนี่ไม่ไม่ต้องกลัวก็ได้ครับ แต่ว่า Doyser นี่น่ากลัวอยู่ ถ้าไม่รุมเขาก็น่าจะเอายากอยู่ ตอนนี้ผมกด ulti นะครับ เข้ามา Doyser ก็เลือดอยู่ประมาณหนึ่งขีดกว่าๆผมกดเข้ามาแล้วโดดสับพยายามโดดสับลงเลยเพราะว่าเพื่อเพื่อเป็นการอ่ะอมตะนะครับ ได้ทำงาน เปี้ยงลงไปแล้วก็กด skill สองจับได้ จับทันทีครับเพื่อนพยายามที่จะมาลาดครับ <laughs> แต่ว่าไม่ให้ครับจังหวะนี้รีบมากมาซ้อนครับโอ้โหโชคร้ายของผมครับ ตอนนี้เลนกลางบวกกันหนักมากครับ นาติยาตายไป ผมเกิดมาอีกครั้งครับตอนนี้ พยายามวิ่งไปที่เลนกลางเพื่อจะเคลียร์ creep ให้เพื่อน แต่ว่าเพื่อนเคลียร์เสร็จก่อนครับจังหวะนี้เลนบนเราแตกไปแล้ว วาน้อยกดสับสับสับว่าวไปหนึ่งทีครับผมดักที่เงาครับ แล้วกดจับไปที่ skill สองครับโอ้โหจังหวะนี้โดนนาคอสเก็บไปได้ ปึ๊บอืมได้ assist ก็ยังดี ตอนนี้แอสอ่า assist สามนะครับ kill ไปสอง นาตยามาจังหวะนี้ผมกดเข้าไปปึ๊บปั๊บป้อมก็ไม่กลัวครับกดขี่ม้าเข้าไปขี่ม้าเข้าไป โดดสับลงมาแกว่งหนึ่งครั้งแล้วก็ออกมา จับ Remix อีกหนึ่งครั้ง มี skill แล้วผมโดนได้แล้วก็ ulti ยังเหลืออยู่ผมจะทำยังไงดี อือหือ ไม่รอดครับจังหวะนี้ คือมันโดนใบนะถ้าไม่โดนใบก็น่าจะเก็บได้สองอยู่ก็น่าจะคุ้มแต่ว่าอันนี้เป็นการแลกหนึ่งหนึ่ง ตอนนี้เลนล่างผม เพื่อนผมนะครับโคลาซอนกำลังเกียร์คลิปล่างครับ นะเป็นไงจะแตกละ Remix วิ่งมาครับโดนเพื่อนผมต่อยเข้าไปโคลาซอนโหดมากครับจังหวะนี้ และป้อมก็แตกโดนคิวไปด้วยครับตอนนี้ผมยังพยายามที่จะพิมพ์ว่าตัวจริงหรือเปล่า พิมพ์ไปแล้วแต่เขาไม่ตอบมา <laughs> ไม่เป็นไรครับก็ยังเล่นต่อไป พิมพ์ไปอย่างเงาๆเอาละครับจังหวะนี้เลนล่างกำลังปาดกันอยู่ครับมาหลอดแล้วก็วาน้อย วาน้อยโดนต่อยโดนคิวไปหนึ่งครั้งครับ ส่วนเลนบนครับกำลังโดนดันป้อมครับตอนนี้ผมขี่ม้าขึ้นมาวิ่งไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็แกว่งแกว่งแกว่งเข้าไปแล้วก็ ยังไม่หมดอติโดดสับลงมาเคลียร์คลิปออกไปก็พอครับจะได้หรือเปล่ายังไม่ได้ครับถ้าได้ก็น่าจะได้คิวนะครับ เลือดเด้งมาเต็มเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเสียหายนอกจาก ulti แล้วก็ cooldown ตอนนี้ ผมออกเป็นดาบ critical นะครับตอนนี้ ฟันแต่ครั้งจะเป็น cri ตอนนี้ผมผมว่าผมไม่ให้เพื่อนแบกนะ <laughs> โคลาซอนโคตรแบกเลยครับ เป็นตัวเดียวที่ damage สูงสุดในตอนนี้ เลนล่างผมยังไม่แตกครับ แล้วก็เลนบนผมวิ่งมากันนะครับ ป้อมที่สองเมื่อกี้ wanioz มา ulti แล้วก็ว่าวไปหนึ่งครั้ง ผมดักอยู่ตรงกลาง แล้วก็จับไปที่ เพื่อนของเขาแล้วก็แกว่งไปหนึ่งครั้งพลาดผมพลาดจังหวะนี้โดนจับแล้วก็โดนนาตาย่าฉีดเข้ามาแล้วก็โดนคิวไป เพื่อนโดดสับลงมาอย่างสวย ตอนนี้สามลุมหนึ่งหรือเปล่า สามลุมหนึ่ง เพื่อนมาช่วยนาคอสนาคอสเก็บไปหนึ่งโอ้โหคนละซอนมาเก็บเมาส์หมดเลยครับจังหวะนี้ สวยครับจังหวะนี้สวย ตายหมดจังหวะนี้น่าจะได้ป้อมหลายหลายป้อมอยู่นะครับ ทันคนละเลน ผมเกิดมาอีกครั้งเหมือนผมเป็นแท้งครับจังหวะนี้ <coughs> ต้องวิ่งเข้ามา แล้วก็เก็บตังค์ก่อนเพราะว่าตายเยอะเกินไป แต่ว่าก็ดีดีใจครับที่ที่ได้คิวโปรเพเยอร์ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ฆ่าเขาหนึ่งครั้งก็ไม่คิดไม่ฝันด้วยว่าจะได้เจอ เป็นโหมด rank นะครับตอนนี้จะเป็นโหมด rank Commander จับไปหนึ่งครั้งโดนนะครับเมื่อกี้แต่ว่าจังหวะโอ้โหโอ้โหเกือบตายครับ เกือบตาย โดนฉีดเข้ามาจะรอดหรือเปล่าโอ้โหเลือดเด้งมาพอดี ฮึบฮึบฮึบอืมได้หนึ่งจะรอดจะรอดไหมโอ้โหรอดครับ Legendary เพื่อนเป็นลาดให้แล้ว วาร์ปกลับบ้านจังหวะนี้ ไม่ต้องกลัวอะไร อันที่จริงหลายคนอาจจะงงว่าผมเล่นตำแหน่งอะไร <laughs> ผม ผมเล่นเป็น offlane ครับ Dark Slayer เล่น Dark Slayer ตอนแรกว่าจะพิมพ์ว่าถ้าแพ้ add มานะแต่ว่าเขาไม่ตอบ เขาน่าจะไม่ตอบ ก็เลยไม่พิมพ์นะครับ ก็เลยตั้งใจเล่นมาจังหวะนี้ นี่ Remix อยู่คนเดียว ว่าไง wanioz เก็บ stack อยู่ผม อือหือแกว่งแล้วโดนจับแล้วโดนฉีดฟรีๆตายครับ เหมือนผมเป็นแท้งจริงๆอ่ะ อืมสวย ลิงมาที่ผมนะครับ เยาะเย้ยเยาะเย้ย จบไหมจังหวะนี้ยังไม่จบครับเพื่อนไม่ยอมจบ เพื่อนยังอยากเล่นต่อนะครับ ยังอยากจะเอา Dark Slayer ผมต้องเก็บตังค์ไปก่อนจังหวะนี้ เกมนี้ผมออกไอเทมแบบ <laughs> ลองลองมั่วๆซั่วๆออกเป็นดาบคิดคอน จะได้ไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ แต่ว่า ก็ยังเล่นได้อยู่ ผมดักที่วาน้อย แต่ไปโดน Remix ครับ โอ้โห จังหวะนี้ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ได้ อันนี้จริงดัก Remix ครับ แต่ว่า เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้จริงดัก วาน้อย แต่ได้ Remix นี่สวย โอ้โห นี่โดนจับฟรีแล้วเพื่อนมาอันติใส่อะ โคตรเจ็บใจ จังหวะนี้น่าจะจบได้ครับ แพ้มาเลย จบครับอย่างสวยงาม แต่ว่าไม่มีผม เพราะว่าผมไปแทงให้เขา ถือว่าเป็น อ่า เกมที่ดีครับ แล้วก็เกม ที่ผมอยากบันทึกไว้มากที่สุด ถึงแม้จะไม่มีคนดูเท่าไหร่ แต่ว่า ก็อยากเก็บไว้ เพราะว่าครั้งหนึ่งกว่าจะได้เจอโปรเพเยอร์ก็น่าจะยากอยู่ หลายคน หลายๆคนอาจจะอยากเจอ แต่ว่าหลายๆคนก็ไม่อยากเจอ เพราะว่า เขาเก่งเกินไปอ่ะ ไม่อยาก ไปเจอ เพราะว่าแรงเราจะลด สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ อะไรก็ได้ครับที่คุณอยากทำ เราจะนำทุกอย่างไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อไปนะครับ ขอฝากไว้ก่อนครับ คลิปนี้อย่าดราม่านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ